พอดี
นี่คือขึ้นนะ
กูอ๋อ ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยตรงนั้นล่ะเบนเบนเบนมึงไปไหนเอ้าเบนโอ้โหเพื่อนกู
มีคน
เนี่ยมันอยู่นี่นะนี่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 บักน้อยๆนี่ ไป เบิร์ดกูบอกแล้ว
ดูแล้วเนี่ยเชิงหนาตื้อป่ะ
หนาเถอะ
เที่ยกูลุกกูไปดิ
หนาจริงๆเพื่อนมึงนี่อืมสุดยอด เก่งจริง
กูอยู่คนเดียวอ่ะมึงก็มีพี่นโมช่วยอยู่ไงกูอ่านเกมผ่านมาแล้วมึงอย่าพูดได้ไหม
ได้ได้เพื่อนโอเคโอ้ยเพื่อนกูแม่งตึงจัดอะใช่ปะ
เออ พูด
เออ อ่านเกมก็หมดแล้วไง
กูไม่ได้อยู่กับมึงคิวมึงฟังกูกูไม่ได้อยู่กับมึงด้วยเมื่อกี้อ่ะ
ไม่คือหน้าจอกูหันไปหามึงพอดีไงกูเห็นชื่อมึงขึ้นไง
มึงหันมากูเพื่อกูอยู่ตั้งไกลเฮียตั้งห้าสิบเมตร
ไม่กู ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มองอยู่คนเดียว
เออมึงมึงย้อนคลิปดูมึงย้อนคลิปดูไม่เชื่อกูมึงรอดู
ไอ้ดำกับไอ้พี่นโมเหรอมึงไม่มองเขาบ้างเขาไม่ได้อยู่ในสายตาหรือไง
อยู่แต่เมื่อกี้นี่มันมันยิงกูอยู่ด้านขวาไงแล้วมึงสแนปขวามาปุ๊บกูหันหน้าจอปั๊บกูเห็นมึงเลยไง
เป็นอะไร แอบชอบกูก็บอกไอ้เหี้ยมองเด็กกู เกิดนะเว้ยบอกมันมองหน้าแอบมอง
เหี้ยแอบรักข้างเดียวแหละดีแล้วเพื่อนสารภาพไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการก็ เจ็บนะเพื่อน
จริงอย่าสารภาพเลยพี่นโมยังเป็นคนเสียใจกูสงสารพี่นโม
เออเหี้ยกูก็สงสารวินมู
กูรู้เว้ยตัวเองมันหล่อที่ไหนอ่ะถึงมึงจะ
เออแล้ว เรื่องเรื่องเรื่องของเราก็เก็บไว้เป็นความลับใช่ไหมเพื่อน
ขนาดนี้ ใช่ไม่ต้องบอกพี่ ห้ามบอกพี่นโมนะ
ได้เพื่อนได้
พี่นโมไม่รู้หรอก
โอเคเพื่อน
น่า
โอ้มันรู้หมดแล้วนะดู
<laughs>
ไหนชอบชอบเห็นปืนแล้วไม่มาอ่ะ ปืนที่ชอบแล้วไม่มาอ่ะ
ก็กูไม่เล่น
คนรู้หมดแล้วไม่ใช่พี่คนเดียวแต่ที่มันรู้นะ
พี่นโมด่ามันเลยกูจะไม่มาร์กด้วยนะโคคอนอ่ะผมไม่ให้ด้วย
โอ้ครับ
แต่เธอไม่เคยเกิดความรักให้คนอื่น
แต่แล้วดำมาเล่นกับเรา
ใช่แปลกว่ะ เบนกูได้ประตูวามาเบนกูได้ประตูโดราเอมอนเบน
มาเอาให้กูไม่กูไม่กู
ของกูกูเจอลองดูดิ โดราเอ มาเหมียว
ไหนไหนไหนเอามานี่เอามานี่
นี่นี่นี่ดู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 เดี๋ยวกูตั้งให้ดูเอาไหม
ไม่ไม่กูทำให้ดู
ไหนทำยังไง แล้วก็กูได้มาเนี่ยมึงดูดิ
จะตั้งให้ดูมันมีสูตรไหมเพื่อน
สุดยังไงวะ เฮ้ยของกูเอามา
ดูดูดู ตั้งไปนู่นนะ
ไปไหน
นี่ รับไงเพื่อน
อ่ามึงดูมึงดูของกูมึงดูของกูมึงดูของกู นี่กั้นความรักเราไว้ไงไอ้เหี้ย
แล้วเรายิงไม่แตกเลยนะไอ้เหี้ยแต่ประตูไม่ยิงแตกไอ้ ประตูไม่ตีข้ามกาลเวลา
คำนี้แค่ข้ามกาลเวลาเนี่ยข้ามไปหาเขาไม่ได้หรอกมึงอะ
เขาหาเขาอะไรเขาข้ามหากู
อ๋อ อืม
แล้วมึงไม่ยิงอ่ะมึงเห็นตัวไหมมามานี่มานี่กูจะให้เห็นมานี่มานี่
ไหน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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกูไม่เห็นหรอเพื่อนเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ไหนวะ
ดูมาดูกูซ้ำนะมาดูมาดูมึงเห็นไหมไม่แก้ตามอ่ะตาเป็นไง ตาบอดหรือไง
การเลย
ตั้งเลยเนี่ย
กูพูดจริงนะกูกูไม่ค่อยเห็นคนว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้บอล ไอ้บอลครับ
ก็ไปฝากไว้ไปดีสามไปไปไป ไป
เมื่อกี้กูมี replay เว้ยเขายิงประมาณสิบนัดอ่ะมึงกว่าจะตั้งไอ้วอลได้อ่ะฟิว มันจำกดไม่ได้หรอกไอ้วอลต้องไวอ่ะ
กฎ กฎข้อที่หนึ่งคืออ่ากฎข้อที่หนึ่งคืออะไร
ต้องไว
ข้อที่สอง
เฮ้ยไม่ใช่ ขาต้องไวดิ
ฮะแล้วมันต้องไวไม่ใช่เหรอ
ไม่ขาต้องไวไอ้วอลต้องแข็งเพื่อนเพราะว่าเราวิ่งหนีไอ้วอลเขาเจาะมาต้องแข็งไว้เพื่อน
อ๋อข้อสามอ่ะ
จำไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ข้อสี่อ่ะ
ไอ้เอกกูเป็นคนตั้งกูดิไม่ได้
จำไม่ได้แล้วเหรอ
ไอ้
เฮ้ยจบ <coughs> คอนโดเขาจบเกมนี้มีที่ว่างอยู่หนึ่งที่นะ
ใครจะบินหรอ
<laughs> เหี้ยข้อสามมึงยังจำไม่ได้ข้อที่เหลือมึงยังจำได้เหรอ
ดู stream ดิเพื่อน
เออเพื่อนเอ้ยเน็ตกูช้าตั้งแต่กูอัดเนี่ยกูจะตายห่าจะตายเหล่ไม่ตายแหล่อยู่เพื่อน
กูเก็บคลิปไปดูเว้ยเวลาเล่นแล้วมึงกลับไปดูแม่งก็คิดถึง
อืมโอ้ยโอ้ยคนตัวบักใหญ่เลย
ไหนวะ
เป็นบิ๊กฟุต
กูมีคลิปไฮไลท์เก่าๆไว้เพื่อนแต่ว่ากูหาไม่มึงดูไม่ได้วะ กูโคตรโหดอ่ะตอนนั้นวิว
ได้ทำไมมึงหามาไม่ได้วะ
กูส่งให้ใครดูไม่กูจำไม่ได้
ส่งมาให้กูดิเหี้ยเดี๋ยวกูจะตัดมาเป็นของกูเลย
ตั้งแต่สองพันยี่สิบนู่นสองพันสิบเก้านู่นเพื่อน
อุ้ยสมัยอ้อออะไรเนี่ยวะ
ใช่
สมัยนั้นกำลังเดินเหมือนบอทกันอยู่เลย
นะกูไม่โดนมันหมดนะฟิว
<laughs> เฮ้ยแต่กูเดินเหมือนบอทไง
เออกูเออจริงว่ะ
กูยังถือปืนเดินอยู่เลยแต่ก่อนเนี่ยถือปืนเดินอย่างเงี้ย
จริง ไม่มีคนเลยว่ะ
เครื่องร้อนจัดอะตอนนี้
ตัวนึงตัวนึงตัวนึงกำลังวิ่งเข้ามามั้งเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป่าเครื่องก่อนเพื่อน
มันไม่มาว่ะเพื่อนมึงอย่ารีบรีบรีบเอานะ
เครื่องกูร้อนอ่ะ
พอเอเราก็หนีเอาเพื่อน
กลัวกูไง
โอ้ขวามือแล้วขวามือแล้วมานี่มานี่ ชุบอยู่มั้งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันเอาเอเรา
ไหนมึง มาให้กูดิ
มาเล่นตัวนี้เล่นตัวนี้มาเล่นตัวนี้ก่อนมาเล่นตัวนี้ก่อน โอ้ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละล้มมาเหรอ
ล้มแล้วเพื่อน
ล้มแล้วไม่
นัดละสี่สิบเก้าไม่ล้มก็เกิน
เนี่ยข้างล่างอีกข้างล่างอีก แดงแดงหนักอยู่มันอยู่อย่าเพิ่งโผล่ไปนะ ไอ้เย็นนะเพื่อนเจอเรื่องหนาเว้ย ไม่เห็นได้ขาด
ไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยสัตว์นำหน้าเลยยิง ยิงดิ
กูเจอไอ้วอลมาเหลืองเพื่อน
ยิงดิฟิว
ยิงอะไร
ตัวมันอ่ะ
ดูใส
วิ่ง วิ่งลงเนินแล้ว
โหนั่นไงกูเจอละ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เบนอยู่กับกูสองเพื่อนเบนเพื่อน
ดำดำมองซ้ายดำมองซ้าย
ออกไปไหนมันอยู่กับกูเบน
มันก็ยิงไม่ดี ดาวดาวดำดำชุบได้ชุบได้ ฟิวฟิวซ้ำตัวไกลกู
เออ
โอ้ยเหี้ยมัน
เออ
ชุบกันแล้ว
บีไอบอบีไอบอน่ะไอ
จะรู้แต่ตัวหลี
กูโดนรถชนปิวเว้นเมื่อกี้เนี่ย
เล่นเลย เล่นเลยเนี่ยถอยเลยเห็นไหมกูบอกว่าอย่ารีบไง
คงผิดใคร
ไอ้พวกนี้มันก็ไม่ใช่ย่อยเหี้ยคนเหมือนกัน
คดีคนตัวน้อย
มาแล้วเว้ยดำ ไม่ดาวหรอไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไม่ดาว
เอาภาพตัดเอา เบนให้กูลงไปมาหาเพื่อนไหมเพื่อน เบนให้กูลงไปหาไหมเพื่อน
ไอ้ดำมัน
มีคนลงมาตัวหนึ่ง
พระเอกมาแล้วครับ
ดำไม่ได้อยู่นี่หว่ามันหนีกูนี่หว่าดำ
ผมมาแล้วครับ เม็ดศพมันอยู่ไหนวะเพื่อน อุ้ยเกิน
มันหนียังเนี่ย
ยังเลยเพื่อน
ตอนไหนหนีตอนไหนหนีหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วเก็บเก็บเก็บ ดำดำเก็บแล้วเข้าเลยครับ
ว้าตรงนี้ของอย่างเยอะ ของอย่างแซ่บอะตรงเนี้ย
แค่ห่อไปแล้วร้อยหนึ่งเหมือน
อุ้ยเหี้ยมึงหนีได้เหี้ยนี่ยังดีอ่ะ
เออใช่เพื่อนใช่กูยิงช่วยอย่างเยอะเลยนะเมื่อกี้โอ้ยิงอย่างลำบากเลยเบนเอ้ย
หนียังหมัก พี่โนโมพี่มันต่อแหลไปเก็บของอ่ะ
อะไรเบนกูช่วยมึงยิงขนาดเนี้ยมึงไม่เชื่อกูมึงย้อนคลิปกูดูได้อ่ามึงย้อนคลิปดูไม่เชื่อกูอะ
หัวใจไม่ได้หรอก
แม่งเก็บของจนหมดกูยิงยังไม่เก็บเลย
ยังไม่ได้เอาอะไรเลยเพื่อน
อะไรเนี่ย
นะมึงดูของกูดิมึงดูมึงดู
ดำโดนอะไรเนาะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วเนี่ยโกหกเอาแล้ว
เฮ้ยเบนกูได้ ประตูโดนละเหมียวมา
เอาผมไม่ช่วยเพื่อนแน่ไอ้เหี้ย
ให้เบนกูได้ประตูโดนละเหมียวมาเบน เบนประตูวาร์ปเบน
เฮ้ยกูได้นี่อะไรวะเครื่องดีดเครื่องดีด
เนี่ยเบนประตูไปที่ไหนก็ได้เบน
เราต้องยืนอยู่นั่นนอกวงไว้เหี้ยอย่างแจ๋ว มีตัวมีตัวหน้ากู
ไหนวะ
ไหนมาไหม
อ๋อเขาตี ตีหัวกระทะไหนให้มันตีไปเลยใส่เป็ดเลย
ไปไหนวะเหี้ยอุ้ยไอ้บอยบอย โอ้ยเห็นไหม มึงไม่เห็นคนเหรอวะ แม่งแกล้งแกล้งงี้ไม่เล่นนะบอกเลยแกล้งงี้ไม่เล่นนะบอกเลย
กูไม่ได้แกล้งกูไม่เห็น
ไม่ไม่แกล้งงี้บอกเลยไม่เล่นด้วย
จบแล้ว
โอ้โหมันแดงพี่นมูกูก็หล่ะดำทุบดำเร็ว น้องรักเนี่ยแม่งแบบไอ้ดำไม่เหี้ยอย่างโหดอ่ะ
ไม่มีไม่เห็นจริงเหรอถามแค่นี้เลย
ก็ไม่เห็น
นะ มึงตอนมึงมองมาให้มันดีๆดิเวลาพูดอยู่เต้มึงอยู่กลางนั่นน่ะมึงก็มองเถอะไม่ใช่แบบมึงมองไม่เห็นมึงก้มมาดิ
เออ
ฟิวกูไปเก็บของเว้ย
เออเป็ดเป็ดเป็ดไอ้บอลน่ะเป็ดเป็ดเออเป็ด
ไม่เว้ยไม่วอแล้ว วิ่งไปตายวง
ดำน้อง ดำพันหนึ่งดำ ดำน้องรัก
ดำไม่ต้องดำไม่ต้อง
ดำน้องรัก
ดำไม่ต้อง
ดำพันหนึ่งดำ
ไม่ต้องดำ
ดำหนึ่งพันดำน้อง
แค่
ดำมึงรักกูไหมน้องหนึ่งพันน้อง
ก็คือมันแกล้งอะว่าต้องเล่นกับมัน
ดำหนึ่งพันเลยนะน้อง
เฮ้ยพี่มือ พี่มือไม่
ดำน้องดำเองมีเองมีพันหนึ่งเลยนะดำ
อย่าทำพี่นโมกู
ดำพันหนึ่งดำ ดำหนึ่งพันน้อง ดำ
พี่มา
นี่มันแล้วนอนก็
อุ้ยไอ้ดำเข้าหัววะไอ้ดำพันสามแล้วน้องพันสามดำ ดำพันสามดำ
อ๋อเหี้ยไม่เอาเหี้ยตายเลย
ไอ้ดำน้องพันสามดำ
ไอ้พี่หมู
อยู่ข้างบนแต่ตัว
มาลงมาแล้วพี่หมู
ดำพันสามดำ ดำน้องพันสาม
ตายพี่หมู ลงมาแล้วมันลงมาแล้วดำเล่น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  ข้างหน้าเราเลย
ดำพัน ดำดำพันหกดำพันหก ดำน้องพันหกดำ
เล่นอะไรมึงเล่นอะไรมึงวันนี้เล่นแอปนี้เนี่ยวันนี้ ดีเนี่ย
โอ้ โอ้ไม่มีกูเลยอ่ะโอ
ไม่มีมึงเนี่ยได้ที่หนึ่งเห็นไหม
้ โอ้ เอ้ยไม่เป็นไรกูกูขึ้นสี่ดาวแล้วไม่เป็นไร หายกันได้หายกันได้
โอ้เมื่อกี้มันไม่มีกูขัดใจว่ะเมื่อกี้อะ
หึ